แนะนำครับแนะนำ
ปลาอีสบ
อีสบบ่ครับเนี่ย
อีสบหน่อยใส่ประมาณกิโลหนึ่งตัวนี้
โอ้โหพอดีเลยครับผม
นี่ตะเพียน
นี่แหละที่เด็ดครับปิ้งเมื่อคืนนี้
ตัวนี้ปิ้งย่างเขาไม่ปลามันกันครับ
เนาะ สุดยอดครับผม
รับประกันว่ามันทุกตัว
เอาบักถั่วมาอยู่อย่างแซ่บเลยแหละ
ตัวมีเหรอโอเคบริการ
ครับ ปิ้งผมบอกเลยฤดูครับผมมันแล้วก็กับข้าวใหม่ๆหอมครับ มันๆครับอ่อนมันแซ่บครับ กับข้าวร้อนๆกินครับตำบักหุ่งบักถั่วก็ได้ สุดยอด นี่ เราสิแซ่บด้วยกัน นี่ครับบรรยากาศโอ้สวัสดีครับผม กำลังก่อไฟกันครับผม
โอ
โอ้้ใส่ไหม
เห็นไหมกำลัง
เอินใส่มันเหย้าเลย
นี่ไม่ใช่ไหม
ปลาอีสบหรือนวลจันทร์ ซุ้มนี่ต้องสับมุนๆก่อยนะครับ
นี่
ตัดปิ้งกลางหลาย
ปิ้งบ่ได้พ่อปิ้งย่างบ่ได้เลย
ครับ ต้มสดน้ำ
ใส่
เพียงใดก็ใส่มันครับ มก
หมกหม้อเลย
หม้อ จำกับลาบเนาะกับก้อย
ทุบกระเทียมใส่ใน แก้วให้แจ่วขมเลยในตัว
ครับ
ในการ ดีกว่าทิ่ม
งาน ตัดขีบก่อน ของมันบังคับตัวมันให้มันไปตามทางเด่นเนาะ
แม่น หางเสือไม้ไผ่เลย
แม่นครับผมคนก็มาเลียนแบบเฮ็ดเป็น เครื่องบินเฮ็ดเป็นเรือท้องเรือ บังคับทิศทางได้ ล้างน้ำครับผม ล้างทำความสะอาดครับผม ได้ตัวใหญ่เนาะครับเนาะตัวละ 3โล 4 โลตัวเดียวเลยนี่โอ้สุดยอดเลยแหละ
แม่นตัวใหญ่ได้การเลยแหละ เฮ็ดแดดเดียวก็แซ่บเด้อปลานี่
แม่นครับ
ไปสดเหมือนกัน
เฮ็ดส้มได้บ่ครับ เฮ็ดส้มแล้วมาปิ้งมาทอดก็ได้กันเนาะผมว่า
แม่นได้คือกัน
แฮ่งมันๆครับปลาฤดูนี้ใครอยาก กินปลามันฟ้าวครับมาบ้านครับผม ปีใหม่นี่หากันลงทุ่งสูบปลากินโลดมันปีนี้ บอกเลยมันแต่ตอนนี้แล้ว
เริ่มมันละ
เฮียธงคนอำเภอสมเด็จเด้อครับนี่
ครับผม
เฮ็ดปลา
มักเฮ็ดอยู่กับข้าวมันมีเวลา
มาเฮ็ดแนวนี้มันกินได้มันเนียนดีคือกันครับผมฝีมือ เลี้ยงฮอดหนูตัวใหญ่ได้ครับผมได้หมดเลย ป๊าดเหมือนไหม
เนื้อสวยดิ
ครับ
บ่ต้องเอาก้างเนาะใส่ต้มเลย
จั่งซี้เลยแหละ ตัวใหญ่แห้งเนื้อหลาย
เนื้ออะไร บ่มีกากนี่
ครับ หนังออกครับ ไม่ต้องออกแล้วผมว่า
ยังบอก
ไทยแล้วเนาะ
คนหมักมา นี่ทางนึงเห็ดหนัก
อืม
ทางหนึ่งเห็ดง่ายป่าผมบอกเลยนี่ทางนี้เห็ดยาก
แล้วแต่คนถนัดดิ
ครับ
เออคนถนัดใส่มาขางนี้ไง
เออ
ไปบ้านหน้าบางหันหมดเลยค่ะ
แม่น
เอาครับ แกเข้าหัวหน้าน้อยว่าสำเร็จเอาหมองสกปรกออกเบิดแล้วเขามาเห็ดหมองสะอาดสะอาดกันครับประเทศนี้นางสาดได้ดี
นี่ เอาต้มก่อนเนาะ
ครับ
ตักต้ม
เห็ดเป็นระบบระเบียบดีมากครับผมยอด ยอมรับเลย ฝีมือ ลูกน้องก็กำลังก่อไฟครับผม แต่มันยังแวกๆแล้วนี่
คนชม
คนชง
นี่มันต้ม
ทำสุดยอดแล้วเป็นน้ำโคก
แต่ว่าแสบกว่าโกโก้
โอ้ตะเกียบว่ายังครับตะเกียบวิธีต่อไปครับผม
สิ่งเกียบว่าจะลอกน้ำก่อน
อ๋อ
ตาบ่เห็นลงไปเลยนะ
เอาลองมือกันนะ ทาซะก่อนเถอะ เสียวเสียวเสียว เอา
ระวังบ่ได้เฮ็ดโดนละ
ครับ ที่การเอาหนังปลาออก เอาไว้ที่นี่
จะไปให้บ่ ได้ได้
คอยหมุนหมุน ออกได้มันที่งามดีมากเลยครับ
สวย
แต่ซุมื้อนี้คนมักง่ายเอามีด
เออลืบเลย
แบบนี้ที่โบราณนะแบบ มาแต่ก่อนแต่อาจจะต้อง ฝีมือจักหน่อยอันนี้บ่เคยเห็นนี่เห็นยากบ่เห็นเลย
บ่ได้มาโดนตัวละ
มาครับหนังออกแล้ว สับประเทศนี้
สวย แม่น
มีดบ่เขาผมว่า
เนาะ
เออ บ่ได้เฮ็ดยาก
สั่งเอิ้นบ่อยู่นะมันคนฝึกมีอะไรชอบ
<laughs> สร้างเอิ้นบ่ว่างครับมื้อนี้เอิ้นว่างนี่ว่าฝนก่อนเดี๋ยวพวกวาดวาดโลด
เออ ก็ลงมือ
เออ
แดงค่าตนเห็นทางมันแล้ว
เรียบร้อยครับผม ทำง่ายครับเนื้อปลาคุยดี
แป๊บเดียว
มาครับหามดแดงกู้ภัยครับมื้อนี้ แซ่บมากขนาดใดฤดูนี้ฤดูหนาวมดแดงแซ่บบ่นี่สมบ่ว่า
มดแดงแต่บ่มีใครช่วงนี้
บ่
คิดว่า
ช่วงใดมันคาวเขาเจ้าว่าช่วงฝนบ่
มันเป็นหนาวหน่อยใช่ไหม
บ่ โอ้ใบหยังคือแสกสวยแท้นี่
ใช่ไหม
<laughs>
ไผ่หน่อยก็จะเป็นหนาวใช่ไหมไม่เปียก
หดน้ำพอดีเอ้าปิดก่อน เอา
ผมไม่เข้าว่า
ครับ มาชมสวนไปในตัวครับนี่บักแข้งขมนี่แซ่บเด้นี่กับก้อยปลานี่
เนาะในการนี้
ครับ งามเลยกัดโป๊ะขมเป็นชั่วโมงบัดทีนี้ <laughs> ก้อยปลายัดลงไปบัดไหนมันเซาขมอยู่เออใบบักนาวใส่บ่ได้บ่ครับก้อยปลา
เนื้อใบมะกรูดไปแล้ว
ใบมะกรูดบ่
จะมีใบมะกรูดก็จะไปซอยใส่หอมเลย โดนเพื่อเด็กเขาโดนแล้วไม่มีเวลา
โอ้บักนาวเห็นไหมงามเลยครับผม ดกอยู่ถือว่าโอเค เสร็จละ
ห้ามมันแต่ห้างใหญ่เลย ไม่สวยอย่างไร ห้างบางใหญ่
อู้ใหญ่อยู่ครับเพิ่น อู้ดอกแคแม่ยอดเลย ใบกะเพราเพียบเลย
ข้างหลังเป็น
มะขามยังครับนี่
โอ้ตัวนี้ไปเฮ็ดบอนไส้ละพอดีก็มะขามสมเขาเอง
ขามสมไว้
กาไปใหญ่เติบแล้ว
ครับ
ไปกาเฮ็ดบอนไส้ลองเบิ่ง
โอ้เห็นไหม
มันใบยี่หร่าเว้ย
ครับกะเพราควาย อันนี้ยังครับนี่กินได้บ่นี่ เนาะเป็นตากินได้
บ่รู้เลย เกิดไปจังไหน
บ่แม่นอัน ขมๆบ่
บ่ไม่เคยกิน กะเพราสวยคือกัน
สวยสวย
มดแดงมาปล่อย
อันขมๆที่เซียนลงมันถืองูกัดเอามาใส่แหมเขาเอิ้นหยัง บนโต๊ะเพิ่นขึ้นเอา
ครับพริก มันสิฮอดบ่
โอ้น้ำหัวหัวหน้าก็หลายโตแล้วมดแดงเออ
แม่นบ่ ว่า
<laughs> ถึงบ่ล่ะครับ ได้บ่จองงาก่อนบ่
จองหางะหาแล้ว
มาผมจองงา
อ้าวฝากนี่
มาถือนี่ให้ บ่หยังครับบ่หยังตามมดแดงตัวน้อยหนึ่งแต่ยังกัดหำนั่นล่ะ
เออ บอกกัดของเรา
ดึงลงมา
เลี้ยงไว้ครับมากัดกัน
โอ้โหมาแล้วแขนผมมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลย
อันนี้ละ
เอาเลย เขามาจากกระแลแล้วหัวหน้าเร่งเร่ง
เมนูที่เจ็บปวด เนี่ยคือว่าเด็กหน่อยนึง
อ๋อให้กัดให้กัดซะก่อนให้กัดซะก่อน
เดี๋ยว
โอ้ย ส่วนให้มีการให้มดแดงกัดซะก่อนครับผม
เนี่ย
<laughs> ตอนเขาจักกะแลตัวนึงแล้ว
อาการแล้วตรงนี้
โอ้โหไหลมากเลย จักหน่อยกับไข่ผมว่าไปพอแล้วครับ มดแดงประมาณหมด
เมนูที่เจ็บปวด
จะเก็บใบน่ะไปนำไหมครับ ฝ่าทลายโจรบ่นี่แม่นบ่ฮึผมก็เดาซื่อเดะนี่ น่าสิบ่แม่นครับ
โอ้นายจะแม่น
แม่นอยู่บ่ น่าสิบ่แม่นนะครับ
อยากจะบอกแม่น
นี่แนวกินกับ แซ่บคือกันครับหูเสือ
แม่น
ตอนแนวแซ่บคือก้อยงัวเข้ากันสุดๆเลย แต่มันน้อยกว่าเราเด็ดไปมันอาจสิตายก็ได้เดะ
เยอะ
<laughs> บอกแล้วเมนูที่โหดร้ายหรือเอามดแดงนี่ล่ะครับผม
หัวลาย
แต่ว่า มันก็ชีวิตมันเนาะก็รักชีวิตก็กัดแปรตายของมันคือกัน
สู้เราก็อยากกินมันมันก็อยากกินห้อง
ครับ ครับถ้าลาบเป็ดหรือว่าลาบนกนี่ต้องเอาใบบักนาวครับผม แต่ลาบปลาหัวหน้าแนะนำใบมะกรูด มดแดงครับไป นี่ครับเพิ่มบักนาวสักหน่อยครับผมจั่งสิเปรี้ยวแบบสะใจ แล้วก็กำลัง ทางหม้อต้มครับผมโอ้มีมะเขือเทศหน่อยพร้อม
เครื่องเทศกับปรุงเอง
ครับ แล้วก็คั่นเอาน้ำออกครับผมใส่เกลือบ่ครับนี่
น้ำข้าวมันไม่ต้องใส่เกลือ
บ่ใส่นะครับเนาะใส่แต่ น้ำมดแดงครับนาวเพิ่มครับผม
น้ำมดแดงน้ำปกติคันมดแดงหลายมันต้องใส่มะนาว
แม่นครับ
แต่ไม่จะอึดจังหน่อย
มื้ออื่นมันกัดคน
กัดก่อนเลย
<laughs> แล่นเลย เอา
เข้าไปหน่อยก็มันเนาะ
เรื่อยๆแม่น เราก็จะบีบน้ำลงสิเลยครับผม
ดีกว่าทั้งวันทิมน้ำแซ่บน้ำนัว
น้ำส้มมดแดง มันจะเป็นคือไข่ผมเนาะผมว่าเนาะ
แม่นสวย
มันจะเป็นขุ่นๆเป็นไข่คือจั่งน้ำเอาไข่ใส่นี่เนาะ
แม่นแบบที่ยังตีไข่ใส่
แม่น มันมาจากอิหยังเนื้อปลาแล้วผมว่าเนาะ
น้ำของปลา
น้ำของเนื้อปลาถูกกัดกับบักนาวมันเลยเป็นคือไข่ขาวครับผม
ตอนนี้จะเป็นน้ำข้าวแต่ว่าน้ำต้มก็พอดี
ครับ
นัวเลยนะกันเลย
ตะไคร้มะขามเปียกใบมะกรูดครับผมข่าครับผม โอเคมีมะเขือเทศน้อยพร้อม ครับคั้นน้ำลงไป ลองเบิ่งครับผมใครอยากกินแซ่บสูตรนี้ครับผม แต่ที่เด็ดเฮามีมะกอกนะวันนี้รอดู
เนี่ยสำคัญต้องล้างมือก่อน
<laughs> โอ้เยอะเด้ครับดิซ้ำนี่เวลาเราไปคนในหม้อแตกออกมานี่รับรองเยอะใส่ผักขัวลงไปผักหอมลงไปยังได้หลายขึ้นไปอีก นี่มันเยาะไว้ก่อนครับ
โอ้มดแดง
ยอดนะผมไม่ได้กินโดนละก้อยปลาใส่มดแดง
รายการเลย
ถ้าเด็ดออกมาใหม่ๆจากต้นเลยนี่แห้งแซ่บมันสิหอมมากครับผมนี่เก็บจากสวนใหม่ๆเลย โอ้
นี่ยา
แพ้วด้วย
ผักแพรว กินกับห้อง
เนี่ยครับ เดี๋ยวผัก มันหอดทีแล้วด้วย
นะบ่ทันเหลืออยู่ เหมือนเบิดละ
โอ้ การถอดตากล่องตัวนี้โอ้ผักนี่แม่งามอีดีครับผม กวางตุ้ง โอ้นี่แม่สลัดแม่มาคักเห็นได้นี่
นี่แล้ว
ปลูกได้งามนะครับนี่รุ่นนี้ สุดยอดเลยนี่ มันเป็นสลัดเป็นผักกาดห่อเลยผมว่ามันละห่อคือ
ผักกาด แม่น
ห่อมันจะเป็นผักกาดขาวครับ หั่นตอนสำนีครับ
ประมาณนี้ใส่ก้อยต้มกันยาวกว่านี้
ครับ ไปกินเลยไม่ต้องหั่นกัดเบิดต้นรส
กลับเลย
โอ้น้ำเดือดได้เตาแบบพลังงานดีดีเดือดมากเลยนะ เอาปลาลงเลย บ่ข้าวเลย ต้นหอมลงไปก่อนนะผมมีสองหอมตอนนี้
ต้มกับเหล้าขาวเนาะ
จะมีหอม
<laughs> คนเราขาว
หอมปีเขาก็มี แล้วหอมปีกับตัวนี้หอมตัวนี้
หอมปีให้หน่วยครับผม
มาตรฐาน กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับ
ผักแพรวนี่กินกับอ๋อมาครับ
ครับให้กินครับ
ครับผมผักแพรว สัวครบมาขึ้นนี่ก็ได้การเยอะ แซ่บมากเลยผักแพรวเริ่มเป็นดอกแล้ว
ยังมาหอดใส่อยู่ถือเบ็ดกลับไปกลับมา
นี่เรามีหอมปีด้วย
แสดงว่ามันต้องออกจากเงี้ยนผู้มาลีแล้วค่ะ
ไอ้นอกร้าน แต่ก็ซอยเพิ่มความหอม
เขาเป็นผักยังครับ
ไอ้ ใบมะกรูด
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 บ้านผมเป็นหูดหอม
เพื่อน
ใบมะกรูด
บ้านคือบ่ไกลกันเลย
ได้แล้วเอิ้นหูดหอมเพิ่นว่าเอาเบิ่งกันมักปลาย่างเลยปิ้งไปเลยครับนี่
นะมันเลยบอก
ต้มด้วยครับ
บ่
ต้มปิ้งเบิดหลาเจ้าผม
ปิ้งมันเลยบ่
ครับ
ตัวนี้มันเป็นต้ม
แม่น
กลาง
ต้มแต่เอาน้ำซุปสดสุดยอดแล้ว หอมลงไปนะครับผม
ลาบหมูกับลาบปลาครับอะไร
ครับ
หอมขึ้นดังแล้ว
รถแก่อัน กระเบื้องบ่ รถแก่รถแก่กระเบื้อง
สาวผู้ไทยทางไหนมาบอกแว่แว่แว่อยู่นี่ สาวไทยน้องแซงตัวนี้
ไทยบ้านของช้าง
น้องสร้างบ่โอ้
ใหญ่บ้าน
ใหญ่บ้านแล้ว ครับพี่หอมแน่นอน
เดี๋ยวตัวนี้เขาทาปิ้งปลา
โอเคครับผมจังก่อยจังคนเนาะครับเนาะ คนใหม่ๆยังแซ่บ หากผักซี่ใส่อันนี้นะมันอาจจะนัวครับ
รากผักชี
ครับนี่ เฮ้ยหอมปอมใส่ต้มแซ่บเลยครับตัดห่างกันใส่
เฉพาะราก
ตัดครึ่งๆผมครับจังหอม
อืม ซอยพี่บ่
ครับเอารสในตัดกันนะ
ถูกปะ
ทุบๆสักหน่อยผมเป๊ะๆนั่นแหละโอเคแบบนี้
อืมเอา
คักกว่าสมุนไพรใบแฉกอีกว่าที่นี่ครับผม
เราจะถามตามมาก่อน
หัวลงก่อนเลยครับผม
หัวลงก่อนเอาไปซุ่มเนี่ย เป็นหัวใหญ่เห็ดสองเปียง
หัวใหญ่พาครับผม
ไหนป่ะแม่ปุ๊กอ่ะขอพารถเมื่อไหร่
ไปอีซบหน่อยมานะ หนังเขาเฮ็ดลาบละ
สดแต่น้ำครับก็หัวมันเลาะหางมันนี่โอ้ยขูดมาหาก้าง
สุดยอดแล้ว
แล้วกินได้ก็แหละ
หนังทองกับใส่นี่เลย
ครับ
แซ่บ
นี่ที่เด็ดมันนี่โอ้ยยุ่งย่อยมันกับหนังทองกับหนังมัน สดโกโก้
เดี๋ยวยังจะมีใส่
ครับ
ใส่ก็เฮ็ดเมนูอีกเมนูเป็นแก้วเลย
รอเบิ่งเมนูใส่ครับผมเดี๋ยวหาใบม่อนมาใส่อีกหน่อยนี่
ใบมอนเดี๋ยวนี้ แต่หน่อยๆนี่แต่ขายอยู่หลายใบอยู่
<laughs> ป่าลงแล้วครับที่นี่
ฮะ
โอ้
ไม่นวดอะไร
สุดยอดเลยแบบที่นี่ คุณแม่อิฟโชว์เองเลยใส่ผงชูรสบ่ใส่แต่เกลืออย่างเดียวพอ
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวจ้ะ
แม่น
ไม่ใช่แม่อีเด้อแม่ปุ้ง
แม่ยังเกาะ
แม่ปุ้ง
บ้องดังบ่ได้ยิน
แม่ปุ้ง
แม่ปุ้ง เขาจะว่าคันแหลมๆจะเป็นลูกชายบ่ครับท้อง
แม่น
ถ้าเป๋ๆเป็นลูก
ผู้หญิง
ถ้าเทิงเป๋เทิงแหลมแค่เครื่องกระเทยบ่
กระเทย
<laughs> โอ้ยบ่ได้เว้าให้นะครับเว้าหยอกซื่อ เรามักผู้หญิงแล้วซุมื้อนี้ เงียบ
เขาเอิ้นปลาหยังก่อนคะ
ปลายังเหรอฮะ
ตะเพียนครับผม
ปลาตะเพียน
เพียน
ปลาตะเพน
แต่ปลาแซ่บกว่านี้มันสิหางแดงครับ
ปลาหางแดงบ้านเฮาเนาะ
แม่นปลาหางแดงเขาเปิดปลาเลี้ยนไฟบางคน
อันนี้หางบ่แดงแต่ปลาหางแดงมันตัวน้อยกว่านี้ว่า
ครับ แม่นแต่มันมันแล้วก็แซ่บที่สุดเลย
ช่วงนี้กินแต่ปลาเนาะเฮาเนาะ
ครับ
จะได้สลัด
เอาไม่ปลามัน
มันแซ่บแล้ว เป็นสูตรมกใส่ปลาครับพี่
ใส่
ตะไคร้
แต่ใครก็อื่นๆเหลือจะสองหยอดค่ะขาดไปเลย
แล้วก็ข่า ตำบ่ครับที่นี่
ตำสิกัน มา
อีกด้วย นะ สไตล์ที่เจียวครับเนาะจำก้อยปลาแล้วก็
สไตล์ไข่เจียวแม่นคือว่าไข่เจียวซะให้ก็ทิม
ครับ
ลงเลย
โดดลงไปแล้วแล้วก็มีพริกสด เกลือ
ปลาไม่จัดกุ้งกับบ่ตอบ ไม่ผ่านบ่บุ
อะไรครับผม
ผ่านดอกซ้ำบ่บุ
ไม่มีไปใส่ไปแล้ว
สดบ่
มันปลาไปกิน
พี่ บิ๊กไซส์เลยครับ
โอ้โห
เทเลย
สปอนเซอร์วันนี้
<laughs> ตามสบายใจครับโอเคครับผม
พอละ
ตำแจ่วก็จังตำเครื่องออมลงเหรอครับ
คล้ายๆออมเนี่ย
เออไข่ออม ตำพบทั้งคุกนี่บ่ครับบ่แตกครับ
แม่นบ่ต้องมันละเอียดเด้
ครับ พอดีงามเลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอากลางมันคือจังสี่คือจังสี่มันจะกรอบดีดีครับนี่ไหม
<laughs>
กลางมันตั้งเป็น
หนัง หนังมัน
โอ้ผมเอิ้นกลางเขาเอิ้น
ขนลุก
เก็ดเก็ด โอ้โหนี่ไงพอดีเลยครับผม ยอด นี่แหละเมนูแซ่บกูมูครับนี่ตะเพียนด้วย เนื้อตัวนี่แปลกมากเลย
ปลาขนลุก
<laughs> เออสีใบมะกรูดลงไป
มันจะหอม
ครับ
คันเขาซอยนี่บ่ปานใด
แมน
ต้องใส่มือฉีกตัวนี้จะเพิ่มความหอมเยอะเลย เดี๋ยวลงเลย
ตำประมาณนี้ครับผม
ประมาณ
ใส่เลย
ก็มันตำละเอียดแล้วมันสิแหย่เขาอะ
ครับ
เหมือนเขา
มาลองชิม ต้มปลายี่สบเลยนวลจันทร์สูตรมาลาสูตรกันครับผม น้ำมดแดง ได้เลยครับผมพอดีเป๊ะเลยผมเปรี้ยวผม แซ่บมาก มันก็ฟอร์มแล้วครับผมนี่ โอ้เด็ดเด็ด ดูดหัวมันครับนี่ ครับหัวปลา
พระเอกก็ได้ในดิแม่ นำซอยในนี้
น้ำนิดนึง
ปิดฝามงหมอเลย
ปลาลงไปที่มันกินยังครับปลา
ส่วนมากก็มีแต่อาหาร แต่เบิ่งปลาคล้ายๆปลาธรรมชาติเด้อ เบิ่งคือจะมันกินผักกินอะไร
ไข่น้ำเนาะ กินพืชเนาะปลาตรงนี้
กินพืชเบิ่ง ปลอดสารพิษเยอะ
ถ้าปลากินเนื้อแห้งใส่แซ่บก็ประคองซุมื้อนี้ เอาครับ เอ้ย ขี้ปลาครับผมก็มกหม้อก็ได้ แต่ก่อนห่อใบตองนี่สุดยอด โอ้มาครับค้นหาผักอีตู
ไปเลย
ลากไป
ไปแล้ว
โอเคเลย พระเอกนะขาดไปเลย
ขาดบ่ได้ครับผม
แก๊สไปเอาไปสวนยางไง
รายการนี้
สุดยอดมาที่นี่สมบูรณ์แบบปิดฝา ครับเบิ่งความมันครับผมนี่ น้ำมันหยอดตกลงใส่ไฟบึ้มเลยครับยืนยันความมันของปลา โอ้สุดยอด ตำถั่วตำถั่ว นะครับผม ต้มหมักอีตอก
ครับ
มาครับเบิ่งอื่นครับผมใส่บักเขือเทศ บุ้ยบักกอกเนาะตำถั่วต้องใส่บักกอกเด้อ๋อมีอยู่
นี่เด้ประกอบตัวนี้ มันก็สิลงหัวนั่นล่ะ
แต่แดกอยู่สูงสู่ไผครับผม
เดี๋ยวชิมก่อน
ไม่มีการ
เมียน
เข้มเนาะ
โอ้เมียนหัวอันนั้นพร้อมกระเทียมดองพร้อมนะฮะ
ใส่สำนีพอครับ
อ๋อผักคั่วจักหน่อย ตอน
เท่านั้น จอดหยัง
เออตอนหนึ่ง
ตอนยังไม่มีการ
โจกปลาแดกให้
โอ้กลาง
ลืมเอาปลาแดกมานำครับผมอ๋อดีนี่เด็ด
เก่าที่เราเคย
อย่าใส่น้ำปลาตำนะวัน
มันเค็มอยู่ปลาแดก ปลาแดกมันเค็มเค็มเลยนะ
กับปิ้งปลาใหม่ๆครับผมมันๆเดือดโป๊กๆๆใส่ผงชูรสแล้วมั้งครับนี่
อืม
ทันใส่คือใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่อีก
ผมว่าโอ้ยจะใส่หลายหลาย
<laughs> เพิ่นมาไปแล้วผมมาชูรสไปแล้ว
เออ
อ๋อพริกขั่วลงไปทีนี้ โอ
ก็ปรุงก่อนมาเลยนะ
้สะใจเลย หัวหอมๆมาที่นี่
เอ้ย
เล่นกันดิบๆไปเลยนะครับผม
แถมให้เลย ปลาลงเลย
ปลาครับที่นี่
ใส่อีกเยอะบอกผมจะเลย
แล้วแต่ครับผมตามสะดวก นั่นแหละครับแนวนัวครับผม
ผู้ใดบุญตัวปองไง
แนวขาแซ่บ ยี่ห้ออะไรก็ช่างมัน โอเคเนาะ
เข้าครับที่นี่
ไหวป่ะที่นี่
แต่เด็กน้อยทางบ้านนึกว่าซุมเขาเจ้าเฮ็ดเก่าๆนะเขาเจ้าหั่นสับข่าใส่ไหมครับแม่
ถ้าลูกโดดก็มีใส่พริกลูกโดดในการ
ถ้าใส่ข่ามันหอมดีดับคาวดีพร้อมนี่ครับผม ยังได้หลายคนไปเท่าใดยังได้หลาย
โอ้มีแจ่วบองพร้อม
บางสูตรเขาจะหยอดน้ำปลาแดกพุ่นเด้
แม่น
ครับ
นี่ประเด็นกันดีเป็นแนวแซ่บ
ผมว่าแซ่บแล้วส่ำนี้ ในการหรอบ่
สุดยอดละ
โอเคครับผม
เกลือเขาบ่เป็นหมาก
เอาเลยไปที่นี้
ลองซื้อมือ
เกลือ
นะครับลองมา
มันบ่หลายนะ
หยิบเลยนะครับผม
มันกับยางไปเบิ่งหมูเจ้า
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
ก้อยปลาอีสกครับผมมดแดงสมด้วย
ถ้ามันน่ะ ตำบักถั่วต้มเกลือเทียมหน่อยแซ่บ
มีรสบดแดงสมหอมไหมครับอย่างเป็นโตเลย
แซ่บมากเลยข้าวคั่วหอมมาก
ต้มข้าว
นัวเลย
ยำถึกข้าวคั่วสุดยอด แซ่บมาก
เจ้าเอิ้น
มามามา
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งที่เด็ดแดงจึ้งครึ่งครับนี่ครับผมก้อยปลายี่สก
โอ้ย
มากเลยเปอร์เซ็นต์
มดแดงมันเพิ่มความแดงความสีงามขึ้นมา
หัวหน้านี่แซ่บเด้อครับ
ตะเพียนมันๆครับผม ขี้ปลาตำทั่ว อันนี้มันเก็บฟูขึ้นมาเพราะมันเป็นปลายี่สกครับผมนี่มันเลยเป็น
ถ้าแซ่บเกล็ดมันนกกินได้เบิดล่ะ
เกล็ดมันแสบเพื่อน
มันถอดแล้ว
โอ้ต้มปลาใส่บักกอกความสุดยอดโรยต้นหอมสุดท้าย
คันแม่นขัวมาทอดนี่สิแซ่บ
ผักนี่เป็นสวนครับผมมาตรฐาน
ให้กินข้าวไป
จัดเลยครับผม
เรียก
มามา
จบ
เพื่อนมากินข้าวเร็ว
ครับผมบรรยากาศวันนี้ก็นะครับขอบคุณพื้นที่ก่อน
มาทำ ทำ กินข้าวเด้อ
สุดยอด
นี่แหละตัวเล็ก
ทิปเขาตัวทาง
นะครับแซ่บๆน้ำกันนะครับที่นี่
เพื่อไปยัง
โอ้โห
ของไม่ตัวนี้
มันห่อนเลย
เข้าใหม่
ข้าวแม่ปลามัน
แก๊สแม่กับเมื่อก็แล้วแก๊สไปเปลี่ยนให้ดูมันสุกอยู่
บ่ขา บ่ขาแล้วว่า
เอาเลย จัดเลย
ตำบักถั่วแซ่บมีบักเขือต้มเนาะที่แซ่บ
มาลองก้อยปลาก่อนนะครับผมใส่มดแดงก่อนละ โอ้เขาไหม้ครับผมสุดยอดเลย
ช่องตำบักถั่วก่อน
ข้าวเหนียวทั้งเหนียวทั้งไหม
เออ เขาไหม้ปลามัน
ใส่กลางปลาไว้
ลองปลาก้อยปลายี่สกก่อนครับผมใส่มดแดง
ไม่ว่างใส่
ส่วนสิเฮ็ดได้เด้ครับนี่ยากที่สุดเลยเมนูนี้
อยาก <laughs> มดแดงกัด
แม่น
ถ้ากันไปเอาใจหมดเลย
ตัวน้อง ปล่อยไป
สมความอยากครับผมชอบมาก
โอ้คนละตัว
ครับเด็ดเด็ดเด็ด ตามด้วยผักที่มักเลยจัดเลย แล้วผมมักผักเลย
ปลอดสาร
ปลูกเอง
เอากินขอก่อน
เอาเลย
จองครับผมนกโจกนกเอิญ
รู้แล้ว
สาวเมื่อหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาครับสดน้ำต้มปลาครับ
น้องเน็บสุพักผมยังแซ่บ
ขันเอาขันนี้ไหม บีบน้ำลง
หนังทอง
ยังไม่อีก
แซ่บมาก
ไม่ต้องไปแย่งกันเป็นดอกไม้
มาลองครับผมลองเกล็ดปลานี่ว่ามันฟูขึ้นมานี่ซ้ำทอดเกล็ดปลาเลยเด้อครับ ถ้าเกล็ดปลาที่แซ่บปลาอีสกครับผมโอ้ปลากระสูบ เคยไปกินกับพี่บุญทอดทุกกินสุดยอดเลย คล้ายๆกันเลย กินแล้วเกล็ดมันก็แซ่บจน เขาไม่ปลามันครับผมไข่ผมตัวนี้มากเนี่ย บ่มีครับฤดูนี้มันสิคำว่าไข่
สดเจละสามช้อน
เอาเรื่องคนเหรอโลหันมาไม่เอาไม่
โอ้ยผมสุดยอดเลย ต้องกินหนังมันนำ
น้ำไว้
นะครับ มันจนหยดใส่ไฟปุ๊บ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 
มัน
อืม
เราขับปลาไปตึกได้มือดิ
จำปลาแดกมาที่นี่จำถ้วยเอิ้น เข้ากันทุกสุดแบบจำจะน้ำจำของเราเลยแบบ
เป็นแนวแซ่บ
โอ้สุดยอดเลย
มันหิวอะเนาะ
มาที่นี่เลยให้เราลอง
ที่ปลา
ยี่เด็ดมาที่นี่
ขี่ปลา นี่มีลูกโดดพร้อมนะ
ครับ
โดดน้ำมัน
ลูกโดดทั้งกัน
เขา
นะ
นี่ดี
หาเลยนะ
ครับ
น้ำตาไหลปานไว้เลยเนี่ย
แต่ก็มาคุยก้อยปลาครับสูตรเขาเจ้าเขาจะกินสิมันสิขมอำลำพอดีเลย มกขี่แล้วมาคุยก้อย นี่ดิสูตรนี้แซ่บ แบบโป๊ะไอ้ปาก ผมอำลำนี่
น้ำเลยพักได้หลาย
ครับ ครับ ลองเขาต้มเอาครับผม เอาไข่ไง
นี่ไผ่ไงไผ่หน่อย
แม่น ของคนอื่นผักไผ่ไงครับ ที่บ้านเป็นว่าเอิ้งผักกันจ่อง
ไม่เขาเห็น เขาอีกตัว
หนังว่าเขาไผ่ว่าทางอื่นเอิ้น โอ้แซ่บดี แซ่บสุดแนวครับผม ของเขาว่าเผาไหม้พร้อม
บ้านนั่น
สายสดน้ำเลย
มือพายหน่อย
สดออกสดออกเลย
โอ้ ยา
อยากนั่ง
แล้วทั้งภูมีนะครับ
น้ำมันแสบ
ครับ
เขามาใส่ยาทั้งภูนะ
ใหญ่ๆเลยครับ
ทางบ้านกีผู้ใดใส่สารเคมี
ตามตำบักทั่วประเทศนี้
ทั่วใส่
ครับ
บ่ให้ถนัดสอน
มันต้องแบบนี้แหละ กินกับข้าวเรากินแซ่บพร้อมสุดยอด แต่ผมแนะนำเลยนี่ กินหนึ่งอีหลีติดใจเลยครับ ลูกโดดมาอีก หมกก็ดีบ่เข้าอย่างเลยครับ ขี่มันคุยก้อย
มันต้องก็สิถึงลูกเดียว
อืม
เห็นการวิก
เฮ้ยผักอะไรบ้างลอง
ไม่เห็นอย่างนี้
เห็นเอื้อนอโศกแล้วก็เอื้อนมาเอื้อนตาม
นะครับลองอย่างเงี้ย
ครับเนาะครับ
เลยก่อนครับ
หยิบไปเมื่อไหร่พี่
มันไม่เห็น
มัน ติดต่อเป็นเคี้ยเลยครับเคี้ยกาบฝางที่ติดกันสิต้องออกมากินเฉย แต่น้องเขาที่แรกว่าจะย่างแต่ย่างไปหน่อยน้องเขาต้ม สู่ย่างบ่ได้ผมว่าจะหอมกัน
แก่
มันหวานข้างในมันหวานมากเลย
เจ๊มะขาม
ปล่อยปลาลงไปไปที่นี่
นี่คือคุณแก้ว
แม่
ครับ
แกง
สุดยอดเลยไปที่นี่ สมบูรณ์แบบรสชาติที่นี่
มันลวกกินหวาน
ขมหวานเนาะ
แซ่บ
เข้ากันสุดๆสุดยอด โอ้ยปลาแม่มันดีเลยฤดูนี้ครับผม แต่เขาจะเอากินหัวเนี่ยแต่ก่อนเนาะ ยำเลยใช่ไหม
แต่ผู้สาวแล้วมั้งหัว
ตับมันก็มีครับผม ลองมึงครับผม
โอ้ กลางไร
กลางนะ
ผมอำดำไข่มันแตกนะ
ตีนเทียดิ
ตาคออะไรกินปลาแล้วบ้าง
กิน
แซ่บลำพัวเลยโอเคครับ เดี๋ยวมันจะกลายไปเรื่อยๆอยากให้เพชรต้องคีบพริกน้ำ คือว่า เขากับมันใหม่ เขาคุณ
ก็จะให้กินอันนั้นโจ๊กข้าวเหนียวนี่
ต่างค่าข้อสอง
ไปอย่าไปจังการอย่าไปกลัว
เขาไม่
มันน่าสิบ่ออก
แต่ว่ากลางค่าข้อ
มันเลยนี่
สุดยอดเลย
มากินข้าวเหนียวนี่ไหม